สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ขณะที่ท่านสับสนก็ไปหาท่านฉุยให้เขาชี้แนะ โดยยืมชื่อเสียงและความนิยมของเขา เพื่อทำให้ท่านมีชื่อเสียง หากท่านฉุยมีอำนาจใต้เท้าทั้งสองก็ทำอะไรท่านไม่ได้ แต่ยามเนี้ยท่านมหาปราชญ์ทั้งหลาย วิจารณ์รวบรวมอรรถาธิบายของท่านฉุยอย่างต่อเนื่อง และที่แย่ไปกว่านั้นคือ การค้นหาสัจธรรมบังเอิญเป็นจุดที่เขาผิดพลาดอย่างไร้เหตุผลที่สุด ชื่อเสียงที่ท่านสั่งสมมาหลายวัน จึงมาลายไปในชั่วข้ามคืน กลายเป็นตัวตลกของบัณฑิตใต้หล้า ไม่รู้ว่าใครปากมาก เอาเรื่องที่คุณชายกระทำในช่วงที่ผ่านมา ไปบอกท่านราชครูซ้ำยังเอาบทความที่ท่านฉีช่วยแก้ให้ท่านไปมอบให้ด้วย เป็นเหตุให้ท่านราชครูเดือดดาลยิ่ง ตำหนิว่าท่านโง่เขลา ไม่ได้รับการอบรมต่อหน้าทารกำนัน แล้วยังบอกอีกว่าคนเช่นนี้ไม่คู่ควรจะสืบทอดวิชาและความสามารถของเขา และยิ่งไม่คู่ควรเป็นผู้สืบทอดของตระกูลกวนขอรับ กวนเหวินไห่ยิ่งฟังยิ่งสีหน้าซีดขาวขึ้นเรื่อยๆ มือที่สั่นละริกวางพู่กันลงซักถามว่า หรือเขาอาจจะเลือกผู้สืบทอดคนใหม่ ใช่ขอรับ ท่านราชครูบอกว่า ผู้สืบทอดของจวนราชครูไร้ความสามารถได้ แต่มิอาจไร้คุณธรรม ท่านไม่เคารพใต้เท้ากวน และไม่รักใคร่ปองดองคุณหนูเจ็ด ตอนเข้าประตูบ้านมาก็ยิ้มสามส่วน ออกจากบ้านก็ใส่ร้ายป้ายสี ทั้งไม่รู้จักมองคนและไม่รู้จักแยกแยะ หากจวนราชครูเลือกท่านที่เป็นเช่นนี้ เสียงของบ่าวรับใช้ค่อยๆหยุดลง มิกล้าพูดต่อ กวนเหวินไห่รู้ว่าแต่ไหนแต่ไร กวนฉีกวงตรงไปตรงมา ไม่มีทางพูดอะไรดีๆอย่างแน่นอน แต่ก็อดซักถามไม่ได้ เลือกแล้วจะเป็นอย่างไร เขาพูดถึงข้าว่าอย่างไร เขาบอกว่าหากจวนราชครูเลือกท่านที่ไม่กตัญญู ไม่รักใคร่ปองดอง ไร้ความสามารถ ไร้คุณธรรม แล้วหน้าไหว้หลังหลอกเช่นนี้ มาเป็นผู้สืบทอด อนาคตจะต้องตกอับอย่างแน่นอน เขาต้องการตั้งสำนักศึกษาขึ้น เพื่อให้เด็กที่มีอายุเหมาะสมทั้งหมดในตระกูล ได้รับการศึกษาเกี่ยวกับหลักคำสอนของท่านขงจื้อ แล้วจะเลือกผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นมาชี้แนะด้วยตนเอง และยังจะตรวจสอบความสามารถและคุณธรรมไปพร้อมกัน หลายปีจากนั้นค่อยกำหนดผู้สืบทอดขอรับ เพราะการค้นหาสัจธรรมที่คุณชายเขียนบทนั้นได้รับคำชมจากท่านฉุยทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง และเพราะเรื่องที่ท่านใส่ร้ายใต้เท้ากวนกับคุณหนูเจ็ดทำให้ปัญญาชนทั่วเหยียนจริงรู้กันทั่ว ถ้อยคำเหล่านี้ของท่านราชครู นอกจากครอบครัวของพวกเราแล้ว คนในตระกูลล้วนเห็นด้วย แม้ท่านหัวหน้าตระกูลจะมีอำนาจมากกว่าก็มิอาจคัดค้านคนในตระกูลได้ และมิกล้าให้คนในเหยียนจริงด่าเขาลับหลังว่าเขาใช้อำนาจหาประโยชน์โดยมิชอบ และมีเจตนาจะแย่งชิงทรัพย์สินของผู้อื่น ทำลายวงตระกูลของผู้อื่น ด้วยเหตุนี้จึงจำต้องพยักหน้า ท่านคิดว่าฐานะผู้สืบทอดของจวนราชครูจะได้รับเกียรติมากเพียงใด วันหน้าไม่เพียงสืบทอดทรัพย์สมบัติมหาศาลและตำแหน่งขุนนางระดับสูง ยังได้เป็นผู้นำในแวดวงการประพันธ์ หากไม่มีความรู้ความสามารถที่แท้จริง ไม่ว่าผู้ใดก็มิอาจสืบทอดมรดกนี้ได้ ก่อนหน้านี้หากท่านเอาบทความกลับไปแก้ไขที่บ้าน ก็คงไม่เกิดเรื่องเหลวไหลเหล่านั้นตามมา น่าเสียดาย บ่าวรับใช้หน้านิ้วคิ้วขมวดกล่าวว่า คุณชายรีบกลับบ้านเถิดขอรับ ท่านหัวหน้าตระกูลโกรธใหญ่แล้ว บอกว่าจะลงทัณฑ์ตามกฎประจำตระกูล นายท่านกับฮูหยินรอให้ท่านกลับไปจะได้ให้พวกเขามารับช่วงต่อ กวนเหวินไห่เวียนหัวตาลาย เกือบจะหกล้ม เดินซวนเซอยู่ไม่กี่ก้าวก็ซักถามว่า ข้ามิอาจเป็นผู้สืบทอดของจวนราชครูได้อีกแล้วหรือ คนในตระกูลก็เห็นด้วยแล้วหรือ หากท่านมีความรู้ความสามารถมากที่สุดในบรรดาลูกหลานตระกูลกวนดังแต่ก่อน คนในตระกูลมีหรือจะกล้าตั้งตนเป็นศัตรูกับท่าน แต่ยามเนี้ยชื่อเสียงของท่านถูกทำลายแล้ว ท่านราชครูต้องการหาคนมาแทนที่ท่าน ก็นับว่าสมเหตุสมผล เพราะเป็นความผิดของท่าน มิใช่เป็นเพราะเขา ท่านอย่าได้คิดอีกเลยขอรับ กลับบ้านไปขอโทษท่านหัวหน้าตระกูล นับแต่นี้ก็ตั้งใจอ่านหนังสือ และพยายามเปลี่ยนความคิดที่ใต้เท้าทั้งสองมีต่อท่าน ไม่แน่ว่าอาจยังมีโอกาสอยู่ 2 เดือนจากนี้ก็จะสอบเคอร์จี หากท่านสอบได้ ก็จะทำให้คนที่ใส่ลายป้ายสี มองท่านด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปขอรับ บ่าวรับใช้พยุงคุณชายของบ้านตน เดินลงบันไดอย่างระมัดระวัง จริงด้วย ข้ายังเข้าสอบเคอร์จีได้ กวนเหวินไห่ที่โศกเศร้า มีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง กัดฟันกล่าวว่า หากข้าสอบได้เป็นจวงหยวน จะต้องล้างความอับอายในวันนี้ให้จงได้ กวนฉีกวงไม่เลือกข้า เช่นนั้นเขาก็เป็นคนที่มีตาหามีแววไม่ คนทั้งสองเดินออกมาจากร้านน้ำชา ขณะเพิ่งเดินออกไปไม่ไกลก็เห็นกวนฉีกวงพาบุตรชายและหลานสาวเดินเข้าไปในหอหวันซุยแล้วประสานมือคารวะเหล่ามหาปราชญ์ก่อนพูดคุยกันอย่างสนุกสนานพวกเขายืนอยู่บนระเบียงชั้นบนไม่รู้พูดคุยอะไรกันถึงทำให้ผู้ยิ่งใหญ่ในแวดวงการประพันธ์เหล่านั้นหน้าเปลี่ยนสีแล้วซักถามว่าจริงหรือเท็จเมื่อได้รับคำตอบยืนยันก็ลูบหนวดเคราหัวเราะเสียงดังดีใจเป็นบ้าเป็นหลังหลงจูไปเอาสุรามาแคว้นเว่ยมีฮ่องเต้ที่ทรงพระปีชาเช่นนี้แวดวงการประพันธ์กำลังจะยิ่งใหญ่พวกเราจะต้องดื่มให้เต็มที่ไม่เมาไม่กลับ โอ้ช้าก่อนยังคงต้องรอให้การประชันจบลงแล้วถึงค่อยดื่มผู้ใดได้รับชัยชนะผู้นั้นจะได้เป็นผู้เขียนหลักกวนฉีกวงชี้ไปที่ป้ายประกาศของทางการที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแววตาเปี่ยมด้วยความกระตือรือร้นเมื่อคืนเขาวางโครงเรื่องไว้ในใจเรียบร้อยแล้ววันนี้เพียงเอาพู่กันจุ่มหมึกแล้วตวัดเขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์คนที่คิดตั้งตนเป็นใหญ่ มีมหาปราชญ์จำนวนไม่น้อยที่มีความคิดเช่นเดียวกับเขาและคิดว่าอาจโชคดีได้เป็นผู้เขียนหลักจึงยิ่งไม่ยอมพลาดโอกาสรีบจับพู่กันกันเขียนความคิดพลั้งพลู กวนเหวินไห่เห็นญาติผู้น้องพูดคุยหัวเราะกับมหาปราชญ์ทั้งหลายและยังได้รับคำชื่นชม ดวงตาก็แทบจะพ่นไฟออกมา เดิมเขาสมควรจะได้เป็นผู้สืบทอดตระกูลกวนคำชื่นชมความเลื่อมใสตำแหน่งขุนนางระดับสูงความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งหมดสมควรเป็นของเขาหากมิใช่ญาติผู้น้องเขียนบทความโจมตีฉีกวงจือบทความของเขาก็คงไม่มีทางถูกคนทั้งเมืองหัวเราะเยาะชื่อเสียงด้านการประพันธ์ก็ไม่มีทางถูกทำลายในชั่วข้ามคืนและเขาก็ยังคงเป็นคนรุ่นหลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตระกูลกวนเพียงพอให้มีที่ยืนในจวนราชครูญาติผู้น้องตัวดีเจ้าคอยดูให้ดีเถิดกวนเหวินไห่จ้องชั้นบนด้วยสายตาอำมหิตแวบหนึ่งก่อนเดินเลียบไปตามกำแพงแล้วสาวเท้าจากไปอย่างรวดเร็ว เวลาเดียวกันนั้นชีกวงจือรอฟังข่าวอยู่ที่บ้านเขาเดาว่าวันนี้ฮ่องเต้สมควรเห็นด้วยกับฎีกาที่สนับสนุนให้เขาเข้าเป็นขุนนางหากไม่มีกวนซูอี้มาขวางทางป่านนี้อาจสำเร็จไปแล้วแต่ยามนี้กลับถูกแขวนอยู่กลางอากาศเขาร้อนรุ่มความคิดสับสนวุ่นวายภายนอกดูสงบนิ่งอ่านบทความของกวนซูอี้อยู่หลายรอบแต่มิอาจหาข้อบกพร่องได้ การศึกษาของตระกูลกวนยอดเยี่ยมจริงๆ อาศัยที่นางเป็นหญิงกับเชี่ยวชาญคำสอนของท่านขงจือได้ถึงเพียงนี้ ข้อผิดพลาดตกหล่นทั้งหมดที่ถูกไล่เลียงออกมา ได้ผ่านการศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียดรอบคอบ แล้วอธิบายด้วยถ้อยคำของสำนักปราชญ์เท่านั้น น้อยมากที่จะใส่ความคิดเห็นของตนลงไป ทำให้เขาไม่มีจุดที่จะเขียนโต้แย้งกลับได้ ครั้งแรกที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้ก็เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ได้นำความคิดด้านการศึกษาของตนเองใส่ลงไปในตำราของท่านขงจื้อ แต่มีมหาปราชญ์แห่งยุคคนใดบ้างที่ไม่ทำเช่นนี้ หาไม่แล้วคงไม่เกิดสำนักที่สอนหลักคำสอนของท่านขงจื้อมากมายหรอก เหล่าผู้อาวุโสยังไม่กล่าวอะไร นางเป็นเพียงเด็กรุ่นหลังมีสิทธิ์อะไรมาก่อกวน ครั้งแรกก็เป็นเช่นนี้ ครั้งที่สองก็เป็นเช่นนี้ เขาอดสงสัยไม่ได้ว่าการกระทำต่างๆของกวนซูอี้เป็นเพราะกวนฉีกวงกับกวนอินฉีเสี่ยมสอนมา หรือเรื่องใส่ความกวนอินฉีเมื่อครั้งก่อนแดงแล้ว เขารู้ว่าเป็นฝีมือของข้าอยากสู้กับข้าแต่กลัวเสียหน้า จึงให้เด็กรุ่นหลังมาอย่างเชิง แม้กวนซูอี้จะทำให้เรื่องใหญ่โตกว่านี้ แต่เพียงถ้อยคำที่ว่าอย่าได้ถือสาสตรีก็สามารถอุดปากของเขาและทำให้เขาอับจนถ้อยคำได้ คิดได้เช่นนี้ ฉีกวงจือก็เกิดความหวาดกลัวขึ้นในใจ เพราะเขารู้ว่ายามเนี้ยเขาไร้สามารถที่จะสู้รบตบมือกับสองพ่อลูกตระกูลกวน นอกจากเขาจะละทิ้งการเป็นขุนนางที่จงรักภักดี แล้วหันไปพึ่งพิงจิ่งจิ้นอ๋อง หรือไม่ก็ตระกูลขุนนางใหญ่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนอีกครั้ง ทว่าหลังจากครั้งนี้วิถีการศึกษาของเขาจะถูกทำลายจนสิ้น ไม่มีประโยชน์และคุณค่ากับผู้อื่นอีกแล้ว แม้จะไปคุกเข่าขอร้องที่หน้าประตู เกรงว่าก็ยังไร้ทางออก เขาวางบทประพันธ์ลง สีหน้าหวาดกลัวไม่สบายใจ ฉีหย่าเหยียนที่อยู่เป็นเพื่อนเขาถามอย่างเป็นกังวลว่า ท่านพ่อ ท่านสามารถเขียนบทประพันธ์โต้แย้งกวนซูอี้ได้กระมัง นางเพิ่งอายุเท่าไรกัน หากพูดถึงวิชาความรู้จะเทียบท่านได้อย่างไร จะต้องเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาอย่างแน่นอนเจ้าค่ะ แม้ฉีกวงจือจะโหยหาความสำเร็จและผลประโยชน์ตรงหน้า แต่ก็มิกล้าหลอกตนเองและหลอกผู้อื่น จึงส่ายหน้าถอนหายใจยาว บทประพันธ์ของนางละเอียดรอบคอบมาก ล้วนเป็นการยืมใช้ถ้อยคำของปราชญ์มาวิจารณ์มุมมองความคิดของข้า หากพ่อเขียนบทประพันธ์โต้แย้งนาง ก็เท่ากับเห็นขัดแย้งกับปราชญ์ไม่เพียงไม่เป็นผลดีแล้ว กลับจะยิ่งยืนยันว่าการกระทำแย่งชิงตำแหน่งปราชญ์และเปลี่ยนแปลงถ้อยคำของปราชญ์เป็นจริงมากขึ้น วันหน้าก็มิอาจเงยหน้าอ้าปากในแวดวงการประพันธ์ได้ตลอดกาล เจ้าอย่าได้มองโลกแคบเหมือนกวนเหวินไห่เข้าใจว่าผู้อื่นอายุยังน้อย มีความรู้ตื้นเขิน พ่อจะบอกความจริงให้เจ้ารู้อย่างหนึ่ง ความรู้ของนางไม่ด้อยไปกว่าพ่อเลย หรืออาจเหนือกว่าเสียด้วยซ้ำ ชี้หย่าเหยียนกำกระโปรงแน่นกล่าวเสียงสั่นเครือว่า เช่นนั้นครั้งนี้ท่านพ่อคงไม่เกิดเรื่องใดใช่หรือไม่เจ้าคะ ครั้งก่อนพ่ายแพ้ให้นาง แต่ยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง ครั้งเนี้ยพูดยาก ดวงตาทั้งสองข้างของฉีกวงจือแดงก่ำ ครั้งเนี้ยนางไม่ยั้งไมตรีแม้แต่น้อย ตัดวิธีการศึกษาของพ่อยังไม่นับเป็นอะไร แต่คิดไม่ถึงว่าจะตัดหนทางรอดของพ่อด้วย การแย่งลูกศิษย์ของโอรสสวรรค์จะมีบทลงทัณฑ์อย่างไรก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน แค่คิดดูแล้วก็คงไม่มีจุดจบที่ดีอย่างแน่นอน ได้แต่หวังว่าฮ่องเต้จะมีพระทัยเมตตากรุณา ไม่ทรงถือสาหาความกับพ่อ เพียงตัดเส้นทางการเป็นขุนนางของพ่อเท่านั้น แต่หากฮ่องเต้ทรงถือสาหาความท่านเล่า ชี้หย่าเหยียนหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้ตัว ได้ยินแล้วก็ตกใจยิ่ง หากฮ่องเต้ทรงถือสาหาความกับพ่อจริงๆ เช่นนั้นก็คงโดนประหารทั้งตระกูล ขาแรกพ่อช่างเลอะเลือน ไฉนถึงคิดไม่ถึงว่าบัณฑิตที่สอบเคอจีปีนี้ ก็คือลูกศิษย์ของโอรสสวรรค์ และเหตุใดถึงได้ทิ้งจุดอ่อนที่ทำให้ผู้คนคิดเอาชีวิตได้เช่นนี้ เป็นเพราะพ่อทำร้ายพวกเจ้า พ่อมันไร้ประโยชน์ ฉีกวงจือจิตใจห่อเหี่ยว ราวกับหมดอาลัยตายอยาก ได้แต่ตำหนิที่เขาทะเยอทะยานมากเกินไป อยากเป็นใหญ่ในใต้หล้า โดยกลับลืมคิดไปว่าอำนาจของกษัตริย์ช่างอันตราย ฉีหย่าเหยียนร่ำไห้แล้วกล่าวปลอบว่า ท่านพ่ออย่าได้พูดเช่นนี้มิใช่เพราะท่านเป็นคนไร้ประโยชน์ แต่เป็นเพราะกวนซูอี้มีเจตนาร้าย จงใจบิดเบือนความหมายของท่าน จนกระทั่งบัดเนี้ยนางถึงได้เข้าใจว่าอะไรที่เรียกว่าโจมตีด้วยวาจาและพู่กัน ถ้อยคำเชือดเฉือนดุจมีด ที่แท้พู่กันที่วางอยู่เฉยๆ เมื่ออยู่ในมือของใครบางคน ก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธแหลมคมที่สังหารคนได้ในชั่วพริบตา สองพ่อลูกนั่งเงียบๆ รอคอยอย่างสิ้นหวัง จนกระทั่งเที่ยงวัน ฉีเทาบุตรชายคนโตที่ออกไปสืบข่าวข้างนอก ในที่สุดก็กลับมา กล่าวอย่างดีใจและกลัดกลุ้มว่าท่านพ่อท่านจะไม่เป็นอันใดฮ่องเต้ไม่ทรงถือสาท่านเพียงแต่ตรัสว่าวันหน้าจะไม่ทรงยินยอมให้ท่านเป็นขุนนางเท่านั้นขอรับ คราแรกชี้กวงจือดีใจต่อมาก็ตัวแข็งค้างแววตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้นตัดเส้นทางการเป็นขุนนางของเขาแล้วจะแตกต่างอันใดกับการฆ่าเขาเล่าหรือเขาที่เต็มไปด้วยความรู้ความสามารถจะสูญเสียไปเช่นนี้ท่านพ่ออย่าได้คิดมากรักษาชีวิตไว้ได้ถึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ตราบใดที่ขุนเขาเขียวขจียังอยู่อย่าได้กลัวไม่มีฟืนเผาได้ยินว่าท่านราชครูทูลเสนอฮ่องเต้ว่าจะรวบรวมตำราคำสอนของท่านขงจื้อและรวบรวมตำราคำสอนของร้อยสำนักโดยเชิญปัญญาชนทั่วล่ามาทำงานนี้ยามนี้เขากำลังปรึกษาหารือกับบรรดามหาปราชญ์อยู่ที่หอเหวินซุย แม้รวบรวมอรรถาธิบายที่ท่านเขียนจะมีข้อผิดพลาดทว่าก็ยังมีจุดที่ควรค่าแก่การยอมรับ ขอเพียงเชิญผู้มีชื่อเสียงหลายท่านมารับรองท่านหรืออาจหางานทำเป็นนักประพันธ์พอเวลาผ่านไปชั่วดีอย่างไรก็ยังสามารถกอบกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาได้บ้าง ฮ่องเต้เพียงแต่ตรัสว่าไม่ให้ท่านเป็นขุนนางแต่ไม่ได้ไม่ให้ท่านเขียนหนังสือเสียหน่อยนี่ขอรับพ่อจะใคร่ครวญดูยามนี้ยังไม่รีบรอให้คลื่นลมสงบก่อนค่อยว่ากันอีกทีในที่สุดชี้กวงจือก็เข้าใจสุภาษิตประโยคหนึ่งอย่างลึกซึ้งแล้ว จันทันที่โผล่เลยออกมามักผุก่อนหากเขาไม่โหยหาความสำเร็จและผลประโยชน์ตรงหน้ามากเกินไปแต่หันมาร่วมมือกับบรรดาปราชญ์เพื่อเขียนบทประพันธ์ด้วยกันแทนก็คงไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่นวันนี้ฉีเทาเหลือบมองน้องสาวแวบหนึ่งกล่าวอย่างลังเลว่าข้ายังได้ยินอีกข่าวหนึ่งด้วยวันนี้บรรดาซินอ๋องได้เร่งรัดให้ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งฮองเฮาฮ่องเต้ตรัสว่ามีพระประสงค์จะราชาภิเษกสมรสกับสตรีที่มีรูปโฉมล้ำเลิศมีชาติตระกูลดีมีความสามารถโดดเด่นมีคุณธรรมสูงส่งที่สุดในแคว้นเว่ย ข้าไม่รู้ว่าผู้อื่นคิดอย่างไรแต่เหยียนเอ๋อของบ้านเรายกเว้นเรื่องชาติตระกูลแล้วอีก3ข้อนั้นไม่นับว่าอ่อนด้อยสมควรจะลองดูก่อนหน้านี้เหยียนเอ๋อมิใช่สนิทสนมกับท่านหญิงหลินเซียงบุตรีคนรองของท่านจงจินอ๋องหรอกหรือวันหน้าก็ไปมาหาสู่กับท่านหญิงให้มากบางที่อาจมีโอกาสเข้าเฝ้าฮ่องเต้สักครั้งหัวใจของฉีหย่าเหยียนเต้นโครมครามทันทีทว่าจากนั้นไม่นานก็ใจเย็นลงกล่าวอย่างขมขื่นว่าถ้อยคำนี้ไฉนฟังดูแล้วเหมือนกับกำลังเปรียบเทียบกับบุตรีตระกูลกวนเลยหลินซื่อที่ยืนฟังอยู่หน้าประตูนานแล้ว จู่ๆก็กระวีกระวาดเข้ามา เข็นเสียงเย็นชาว่า เหยียนเอ๋อเจ้าอย่าประเมินตนเองต่ำไป บุตรีตระกูลกวนผู้นั้นมีสถานะหย่าร้าง เป็นบุปผาร่วงโรย จะนำมาเปรียบเทียบกับเจ้าได้อย่างไร ฉีกวงจือจิตใจสั่นไหวเล็กน้อย โบกมือกล่าวเสียงต่ำว่า เรื่องนี้พูดยาก ประเพณีของเผ่าจิวหลีกับชาวฮั่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สามารถแต่งกับมารดาเลี้ยง น้องชายแต่งกับพี่สะใภ้ พี่สาวแต่งกับน้องเขย ถือเป็นเรื่องปกติ แต่งกับหญิงที่หย่าแล้วสำหรับพวกเขาไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่นั่นคือฮองเฮาเชียวนะ มารดาของแผ่นดินจะให้สตรีที่เคยแต่งงานแล้วมาเป็นได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นฮ่องเต้ที่ทรงมีอำนาจล้นฟ้าและสูงศักดิ์ หากทรงดำริจะราชาภิเษกสมรส จะมีสตรีที่บริสุทธิ์ผุดผ่องสูงค่ากี่มากน้อย ที่ไม่ได้ครอบครอง จำต้องเก็บรองเท้าที่ผู้อื่นสวมจนสึกหลอและเปื่อยยุ่ยเช่นนั้นหรือ บุตรีสกุลกวนคิดจะเป็นฮองเฮาฝันไปเถิด หลินซื่อเกียรติกวนซูอี้เข้ากระดูกดำ ย่อมไม่มีทางพูดถ้อยคำที่น่าฟังแม้แต่ประโยคเดียว เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ก็กล่าวอย่างดีใจว่า บุตรีตระกูลกวนสามารถเขียนหนังสือ จนมีชื่อเสียงเลื่องลือ เหยียนเอ๋อของบ้านเราก็สามารถทำได้ เหยียนเอ๋อรีบเอาต้นฉบับที่เจ้าเขียนออกมาให้พ่อเจ้าดูสิ ให้เขาช่วยแก้ไขให้เจ้าและเผยแพร่ออกไป ทำให้มีชื่อเสียงว่ามีความสามารถจนน่าตกตะลึงเอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะยายคนนี้นะคะฉีหย่าเหยียนเนี่ยเคยเป็นอดีตฮองเฮาเมื่อชาติที่แล้วของฮัวเซิงเจ๋อมาก่อนนะคะตามความทรงจำของกวนซูอี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาตินี้จะยังไงอะไรยังไงนะ <laughs> โอ้ยไม่ทันแล้วนะคะฮูหยินของข้าฮูหยินของข้าอยู่เป็นประจำฮองเต้ฮัวเซิงเจ๋อไม่มีใจให้อยู่แล้วยายฉีหย่าเหยียนนะคะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเรื่องราวจะพาเราไปไหนอะไรยังไงนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ